สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เรามาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ของเราเองนะคะ ที่ไปยกของหนักๆ ยกกระเป๋าหนักๆลงจากรถ แล้วเราก็พึงระวังแล้วนะว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะเจ็บหลังนั้น ด้วยความที่ว่าสามีทำอะไรไม่ทันใจ เราก็เลยรีบไปยกกระเป๋าเอง พอเรายกกระเป๋าลงมา เราก็พยายามยกลงนะ เออ ย่อตัวแล้วก็วางลง คือเดินขึ้นมาบนโรงแรมแบบปวดหลังมาก คือมันทำอะไรไม่ถูกเลยทุกคน แล้วตอนกลางคืนน่ะ สามีต้องดึงขึ้นออกจากเตียงอะ แล้วเราก็ไปนอนแช่น้ำอุ่นในอ่าง มันก็รู้สึกว่าดีขึ้น พอชั่วโมงหนึ่งมันก็กลับมาปวดเหมือนเดิม เวลาจะลุกเข้าห้องน้ำสามีก็ต้องดึงแขนขึ้น เราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้เลยทุกคน เพราะหลังตรงเอวของเราเนี่ยมันเจ็บมาก หรือที่เขาเรียกว่าเคล็ดขัดยอกประมาณนั้นน่ะ แล้วแบบตอนเย็นๆเราก็ไปเดินร้านอาหารไปไปกินข้าว มันก็ปวดนะ แต่ก็ต้องยอมให้ลูกอะขึ้นมานั่งอยู่บนคอ เพราะว่านางไม่ยอม เด็กอะเนาะ เวลามันวีนมันไม่เอาอะไรเลยนะ เออ เราก็ยกนางขึ้นมานั่งอยู่บนคอเรา แล้วแบบเราก็เดินไปจนถึงร้านอาหารขากลับก็เอานางขึ้นบนคอ เดินกลับมาทั้งๆที่ปวดๆอย่างนั้นเนี่ยพอก่อนนอนเราก็เลยคุยกับสามีว่า ฉันขอถุงเท้าเธอนะ เพราะฉันมีข้าวสารอยู่ เดี๋ยวฉันจะทำด้วยวิธีของฉันก็แล้วกัน มันไม่มีกระเป๋าน้ำร้อนอะทุกคน เราต้องการกระเป๋าน้ำร้อนนะเพื่อประคบอะ เพราะว่าเราไปแช่น้ำ มันก็แช่น้ำได้ไม่นานใช่ปะ เออ แล้วทีเนี้ยเราต้องการกระเป๋าน้ำร้อนนะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปตอนดึกๆดื่นๆ ไปหาซื้อกระเป๋าน้ำร้อนนะ เราก็เลยได้สิ่งนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดู ห่อผ้าไว้นะ ถุงเท้าสามี แล้วก็ข้าวสาร ข้าวสารอะไรก็ได้ เรามีข้าวกล้อง เราก็เลยเอาข้าวกล้องของเราน่ะ ใส่เข้าไปในถุงเท้า ถุงเท้าของเขามันยาวแค่นี้เนาะ ก็ต้องใช้สองอัน เขายกให้ เขาก็บอกว่าเขายกให้เธอเอาไปเลย แล้วเราก็เอาข้าวสารกรอกใส่เนาะ สวมปิดปากนะคะ เออ ซ้ายขวาปิดปาก แล้วก็นำไปใส่เครื่องไมโครเวฟ หก นาที ร้อนมากนะทุกคน อืม ถุงเท้าสามี ร้อนมากนะ แล้วก็ นำผ้าขนหนูของโรงแรมนะคะ มาห่อมาแรป นะ แล้วก็เอามาไว้ด้านหลังนะคะทุกคน ไว้ด้านหลังที่มันปวดนะคะ แล้วเราก็ ดูคลิปของเพื่อนๆไปด้วยนะ คือแบบ มันนอนไม่หลับน่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าเวลามันปวดหลังอะ ปวดเหมือนเป็นหนองอะ มันนอนไม่หลับ แล้วมันนอนลำบาก ลุกก็ยาก เราก็เลยมานั่งดูคลิป เพื่อนๆนะ คนไหนพอตามกลับได้ก็รีบตามกลับนะคะ เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วง Holiday เนาะ ในช่วง เอ่อ มาดูต่างรัฐของเรานะคะ ตรงนี้ มันก็เลย เป็นช่วงที่หกละหกหน่อย ไม่สามารถที่จะตามกลับได้ทุกคนเนาะ แต่ว่าคลิปของเราก็ยังดาวน์โหลดลง บางโรงแรม ได้ Wi-Fi แรง มันก็สามารถที่จะดาวน์โหลดคลิปได้ สามารถที่จะดูคลิปเพื่อนได้ บางโรงแรม Wi-Fi ไม่แรง เหมือนเต่า มีไปก็เท่านั้น มันก็โหลดอะไรไม่ได้ ตัดต่อคลิป ก็ต้องใช้ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตในการตัดต่อคลิป เพราะว่าแอปมันต้องใช้อินเทอร์เน็ต ต้องใช้ Wi-Fi ตัวนี้เนาะ ในการตัดต่อ ในการโหลดคลิปก็เหมือนกัน ในการชมคลิปเพื่อนก็เหมือนกัน มันต้องใช้อินเทอร์เน็ต ถ้าอยู่บนท้องถนนแล้ว อินเทอร์เน็ตนี้ จะไม่ค่อยมีหรือไม่เสถียรเลย เพราะว่า ผัวพาเข้าป่าตลอด ผัวพาขึ้นรถลงเหวตลอด แล้วอินเทอร์เน็ต มันไปไม่ถึงอยู่แล้วนะ มันเป็นที่อับ แล้วไม่มีใครอยู่ที่นั่นน่ะ เครือข่ายเขาก็ไม่รู้ไปตั้งไว้ทำไมนะ มันก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต สาเหตุที่เราไม่สามารถที่จะไปหาเพื่อนๆทุกคนได้เนาะ พอเวลาเราตามกลับไปก็มาถึงโรงแรมอย่างเงี้ย เรามีช่วงเวลาที่ว่าง เราก็ตามกลับไปเนาะ หลายๆคนคิดว่า เอ้ย เราเนี่ย มาเที่ยวแบบเต็มตัว เราไม่ได้มาเที่ยวแบบเต็มตัวเนาะ เรามาเพื่อศึกษาหาเมืองรัฐที่อยู่ใหม่ ถ้าสามีเขาถูกใจ เราก็ย้ายมาอยู่ ถ้าสามีเขาไม่ถูกใจ เราก็ยังอยู่ที่เดิม ก็ยังหาต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่างานเป็นหลักนะ ที่อเมริกา ในเรื่องเช่าบ้าน เป็นอะไรที่คุณต้องมีเครดิต ถ้าคุณไม่มีเครดิตในการทำงาน ไม่มีเงินอยู่ในบัญชี หรือไม่มีเครดิตของคุณอะนะ เขาก็ไม่อยากให้ ในการเช่าบ้านอยู่ที่นี่ ถึงคุณจะเช่าต่างรัฐก็ช่าง ต่างเมืองก็ช่าง เจ้าของบ้าน อาจจะโทรไปหาเจ้าของบ้านคนเดิมที่เราเคยเช่า เขาจะถามว่าเราจ่ายค่าเช่าบ้านตรงต่อเวลาไหม เราหนีไหม ออกมาจากบ้านเช่าด้วยสาเหตุอะไร เขาจะต้องโทรไปถาม เขาจะเช็คละเอียดมาก เพราะว่าการเช่าบ้านที่นี่ไม่ใช่พันสองพันเหมือนอยู่ที่ไทย เช่าบ้านที่นี่ขึ้นหลัก หนึ่งพันถึงสามพันเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แล้วแต่ห้อง แล้วแต่บ้านว่ามีกี่ห้อง แล้วแต่เมืองที่เราอยู่ popular ไม่ popular ตัวนี้นะ อ่า แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำเครดิตของเราก็คือดีลกับธนาคาร เพื่อให้เรามีเครดิต ถึงเราไม่มีงานทำ เราก็ยังโชว์ที่ธนาคารว่าเรามีเครดิตนะ ที่อเมริกาเขาจะถามหาเครดิตของคุณ ไม่ไม่ใช่ที่ไทยเนาะ คุณมีเงินคุณก็เข้าเช่าได้อย่างเงี้ย เขาก็ให้คุณเช่า ไม่มีเงินเขาก็ไล่คุณออก เขาไม่ค่อยถามหาเครดิตของคุณนะ แต่ที่นี่เขาจะถามหาเครดิต ถ้าคุณไม่มีงาน ถ้าคุณมีงาน เขาก็จะขอใบรับรองจากที่ทำงานของคุณ แล้วก็ขอใบธนาคารของคุณนะ เพื่อ support ในตัวของคุณในการเช่าบ้านนะ ทั้งภรรยาหรือสามีที่ทำงาน เพราะว่าเราเคยโดนมาแล้วทุกๆปีเราจะต้องทำสัญญาในการเช่าบ้าน แล้วเขาจะขอกับสามีทุกครั้งไปทำงานสามีว่ายังทำงานอยู่ที่เดิมไหม ยังทำงานอยู่ไหม อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเครดิตในการเช่าบ้าน เวลาเราย้ายออก เจ้าบ้านคนใหม่ที่ให้เราเช่า เขาก็จะโทรไปเช็คกับเจ้าบ้านคนเดิมนะ หลายคนฟังแล้วแบบคิดว่า เฮ้ย มันจะง่ายเหมือนประเทศไทย ที่นี่ไม่ได้ง่ายเหมือนประเทศไทยนะทุกคน อ่า ไม่ได้ขอตังค์ใครได้ง่ายๆนะ ทางประเทศไทยบางคนอาจจะขอตังค์พูดนี่นั่นให้เขาสงสารให้เขาส่งเงินมาให้ อ่า อาจจะขอตังค์ได้ง่ายๆ แต่ทางนี้ขอตังค์ได้ไม่ง่ายนะจ๊ะทุกคนนะ เขาไม่ได้ให้กันได้ง่ายๆเนาะ ถ้าเขาไม่ชอบไม่อะไร ยังไงเขาก็ไม่ให้นะคะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศส่วนมากแล้ว ความเห็นแก่ตัวของแต่ละคนจะมาที่หนึ่ง เพราะว่าเขาต้องดูตัวเขาก่อน ถ้าเกิดว่าตัวเขามีพอกินพอใช้ เขาพอจะช่วย เขาก็ช่วย ถ้าเขายังไม่มีพอกินพอใช้ เขาจะไปช่วยคุณได้ยังไงนะ ในอเมริกา คนเร่ร่อนเยอะแยะ เขาก็ไม่อยากเป็นแบบ คนทางไทยบางคนชอบมีความคิดที่ผิดๆว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วจะต้องรวย จะต้องมีเงิน ขอตังค์แล้วต้องได้ ขอเงินแล้วต้องให้ พูดแบบน่าสงสาร น่าเวทนา เดี๋ยวเขาก็ส่งมาให้ มันเป็นแบบนั้นไม่ใช่นะ เพราะว่าเขาต้องดูตัวเขาก่อนว่า ถ้าฉันน่ะให้เธอไปแล้วอ่ะ ฉันจะลำบากไหม แล้วเธอจะช่วยฉันได้ไหม ถ้าเธอช่วยฉันไม่ได้ ฉันจะให้เธอไปทำไมนะ อ่ะ ทุกคนเลยล่ะ ที่ ที่อยู่ในต่างแดน เขาจะคิดกันแบบนี้นะ เขาต้องดูตัวเขาก่อนนะ ไม่ ไม่ใช่ว่าคนไทยที่อยู่ในต่างแดนหรือฝรั่งที่อยู่ในต่างแดนที่คิดแบบนี้ คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ เขาต้องเห็นแก่ตัวเขาก่อนละ ถ้าตัวเขามีพอกินพอใช้ เขาถึงจะแบ่งให้ใช่ปะ เออ ไม่มีพอกิน จะไปแบ่งให้เขาตัวเองก็อดตายใช่ไหม แล้วเขาจะมาช่วยคุณได้ยังไง ขนาดเขายังขอคุณกินเลย จริงปะ เออ นะ มันก็ต้องคิดนะคะ ก่อนที่คุณจะยื่นมือช่วยเหลือใคร ในเรื่องเงินเงินทองทอง มันไม่เข้าใครออกใครนะ อ่า ตรงเนี้ย ในการเช่าบ้านก็เหมือนกันนะ มันไม่ได้เช่าง่ายๆเหมือนประเทศไทยนะ ประเทศไทยคุณมีเงินคุณก็เช่าได้ คุณไม่มีเงินจ่ายเขาก็ไล่คุณออก จริงปะ อ่า แต่ที่นี่คุณต้องมีเครดิตนะ อ่า ในการยื่นในการ support ว่าคุณสามารถที่จะเช่าอยู่ได้ แล้วคุณสามารถที่จะส่งให้เขาได้ทุกเดือน ถ้าคุณไม่มีส่งให้เขา เขาก็ยึดเงินในบัตรธนาคารของคุณ แล้วเครดิตคุณเสียเลยนะ คุณไม่สามารถที่จะเอาใครมาได้ ไม่สามารถที่จะออกนอกต่างประเทศได้ คุณต้องลบเครดิตของคุณ เพราะฉะนั้นคนในต่างประเทศเขาจะรักษาสิทธิ์ของเขา รักษาเครดิตของเขา เพราะเขาไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะไปเที่ยว holiday ประเทศไหน เขาอาจจะขอผ่อนซื้ออะไร เพราะมันต้องใช้เครดิตตรงนี้นะ เครดิตสำคัญนะคะ ไม่ใช่ไม่สำคัญในนี้เนาะ อ่า ถ้าคุณอยู่ในประเทศไทย บางที่เขาก็ขอเครดิตของคุณนะคะ ในการผ่อนซื้อ อ่า ที่ต่างประเทศเหมือนกัน หลายๆคนเลยแหละ ไม่ได้ซื้อของที่แบบว่าเป็นเงินสดเป็นเงินก้อน เขาจะซื้อเป็นเงินผ่อน เพราะยังไงเขาก็ต้องเสียภาษีอยู่แล้วนะ ถ้าซื้อเป็นเงินก้อน อันนั้นก็สำหรับคนเขารวย คนเขารวยๆเขาก็ผ่อนเหมือนกันนะ เออ ส่วนมากแล้วคนที่อยู่ในอเมริกา ที่ที่เราเห็นนะ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อเงินผ่อนกัน โดยใช้เครดิต เราก็เลยอยากบอกทุกคนว่าเรามาต่างรัฐต่างเมืองก็จริง เราก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวชมตรงนั้น ไปเที่ยวชมตรงนี้ อาจจะไม่ได้ holiday เต็มที่ เพราะว่าเราต้องศึกษาว่าในร้านตลาดเขาขายราคายังไง สิ่งที่เราไปซื้อกินทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ เขาขายในราคาเท่านี้ เท่านี้ เราพออยู่ได้ไหม ค่าเช่าโอเค เรารู้แล้วล่ะว่าค่าเช่าเท่านี้ เท่านี้ เราจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะ survive เพื่อที่จะอยู่รอดในต่าง ต่างรัฐต่างเมือง ตรงนี้เราพวกเราทำการบ้านนะ ทุกคนไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ทำการบ้านเนาะ พวกเราก็พากันออกไปกิน เพื่อที่จะได้รู้ว่า เฮ้ย เขาขายในราคาเท่าไหร่ อะไรยังไงนะ อ่ะ ตรงนี้เราก็ออกไปเที่ยวชมสถานที่ตรงนั้นตรงนี้ เปิดหูเปิดตา ไม่อยากให้เครียด ในการที่ว่าเราจะเลือกเมืองนั้นเมืองนี้ ทุกเมืองทุกสถานที่ที่เราไป เราเลยอยากเก็บภาพคลิปวิดีโอนั้นน่ะเป็นความทรงจำ ทุกคนรู้ไหม เวลาทุกคนมาต่างรัฐต่างเมืองต่างประเทศ ทุกคนคิดไหมว่าฉันจะต้องได้กลับมาที่เดิม ฉันจะต้องได้กลับมาที่นี่ ถ้าได้กลับมาที่เดิมมันอาจจะนานนะ เออ หรือบางทีไม่ได้กลับมาเลย ความทรงจำที่เราเก็บไว้คือภาพคลิปวิดีโอจริงปะ อ่า ตรงนี้ ถ้าเราเก็บไว้ใน memory ของเรา เราจะได้ให้ลูกให้หลานเราได้เห็นเหรอ นะ ว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ เราเคยมาตรงนี้นะ อย่างเงี้ย เราถึงถ่ายภาพคลิปวิดีโอเก็บไว้ อันไหนเราพอถ่ายเก็บไว้ เราก็ถ่ายเก็บไว้ ถ้าลูกไม่เป็นใจ เราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพคลิปวิดีโอนั้นเก็บไว้ได้ มันก็อยู่ใน memory ของเรา บางตัว บางที่เนาะ รู้สึกว่าดีขึ้นนะทุกคน ข้าวสาร ข้าวสารห่อถุง ถุงเท้าสามี วันนี้วันเกิดสามีนะคะ เขาใจดีเขาก็เลยให้ ทุกอย่างนะคะ เขาพยายามทำให้ เขาพยายามทำให้เรามีความสุข บางครั้งเบาหวานเขาอาจจะขึ้นหนุนฉุนเฉียว อ่า เราเห็นอาการเราก็ไม่เข้าใกล้เนาะ เพราะเรารู้ว่า เฮ้ย เบาหวานมันขึ้น เบาหวานมันลงนะ <laughs> เราก็ไม่อยากจะเข้าใกล้เขาเนาะ แต่เขาเห็นว่าเราเจ็บเราปวดนะ อันไหนที่เขาพยายามช่วยเราได้เขาก็ช่วยนะคะ แต่คือลูกนี้เขาไม่สามารถที่จะดูให้เราได้ เพราะลูกไม่ติดเขา แล้วลูกไม่ยอมอยู่กับเขาเนาะ เพราะเขาเป็นคนดุ ถามว่ารักลูกไหม รักมาก แต่ดุ อยากให้เขาเชื่อฟัง เรานอนต่อไม่ได้วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเล่ามาแชร์มาพูดมาคุยเนาะ เพื่อที่ว่าหลายๆคอมเมนต์ที่ถามเรามาที่แซวเรามา มีแต่คอมเมนต์ห่วงใย มีแต่คอมเมนต์อวยพรดีๆนะ หลายๆคนคอมเมนต์มาเราก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ก็อาจจะกดหัวใจให้บ้าง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปนั่งตอบคอมเมนต์ทุกคนได้จนหมดนะคะ อ่า เพราะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาเยอะมากเนาะ ถึงเวลาเราก็ต้องออกนอกโรงแรมอย่างเงี้ย ไปเดินสำรวจเมือง ไปเดินสำรวจตลาด ราคา สารพัดนะคะ เดี๋ยวลูกอ้อน กว่าเราจะได้เข้าโรงแรม เราออกไปทั้งวันเลยนะ เออ กว่าเราจะได้เข้าโรงแรมนี่นานมาก ยังไงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามา มาฟังมาคุยด้วยกันนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเนาะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ วันไหนที่คุณล้มป่วยลุกเดินไม่ได้ คุณจะรู้ว่าสุขภาพเนี้ยมันสำคัญกับคุณมากแค่ไหน แล้วคุณจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะ ต่อให้เราระวังระวังนะ มันก็ยังมาเกิดขึ้นกับโรสนะคะ เออ ตรงนี้เนาะ ยังไงก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเรามาต่างรัฐเนี่ย เรามาจากพื้นที่ร้อน มาสู่พื้นที่ที่หนาวนะ ตอนนี้ สิบ องศานะ พ่อแม่พี่น้อง เออ ทั้งฝน ทั้งหมอก ทั้งลม หนึ่งวันมี สี่ห้า ฤดู พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องรอถึง สี่ เดือน เห็นในวันเดียวกัน เสร็จสรรพเลย